สวัสดีครับมาพบกันกับง่ายๆด้วยมือถือนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสามารถไปเซเว่นได้ด้วยตนเองก็ให้นำมือถือไปด้วยนะครับ โดยเข้าไปที่แอป True Money Wallet แล้วก็ไปที่เติมเงินเข้าบัญชีด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกเติมเงินที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็จะมีบาร์โค้ดปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ให้นำบาร์โค้ดนี้ไปให้พนักงานสแกน พร้อมทั้งแจ้งยอดเงินที่เราต้องการเติมนะครับ แต่ถ้าหากพนักงานไม่สามารถสแกนบาร์โค้ดได้ก็ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ ก็คือแจ้งพนักงานว่าต้องการเติมเงินออนไลน์ True Money e-Wallet ถ้าพนักงานหาเมนูไม่พบก็ให้แจ้งว่ากดไปที่เติมเงินออนไลน์ สามสามห้า แล้วกดที่ True Money e-Wallet แปดศูนย์สอง แล้วก็แจ้ง ยอดเงินที่เราต้องการเติมกับพนักงาน พร้อมทั้งระบุเบอร์มือถือที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับบัญชี True Money Wallet พร้อมทั้งชำระเงินตามที่เราได้ทำรายการนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่สามารถไปเซเว่นได้ด้วยตนเอง ก็สามารถฝากคนอื่นไปให้เติมให้ได้นะครับ โดยเพียงแต่แจ้งเบอร์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้กับบัญชี True Money Wallet แล้วก็ยอดเงินที่ต้องการเติม เพียงแค่นี้ก็สามารถเติมเงินเข้า บัญชี True Money Wallet ผ่านทางเซเว่นได้ง่ายๆนะครับ โดยยอดเงินที่สามารถเติมได้ก็มีตั้งแต่ สิบ บาทถึง สองพัน บาทต่อหนึ่งครั้งนะครับ โดยจะมีราคาที่กำหนดตายตัวก็คือ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท และก็ สองพัน บาทนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการเติมเงินที่ไม่ตรงกับยอดเงินที่กำหนดไว้ เช่น ต้องการเติมเงิน สองร้อย บาท ก็จะต้องเติม สอง ครั้ง ก็คือเติม หนึ่งร้อย บาท สอง ครั้งนะครับ หรือถ้าหากต้องการเติม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ก็ต้องเติม หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง ครั้ง จึงจะได้ยอดเงินตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนค่าบริการหรือค่าธรรมเนียม ของเซเว่นจะฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ เมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ เช็คยอดเงินได้นะครับ ว่าเข้าในบัญชีหรือยังนะครับ โดยไปที่หน้าหลักของแอป True Money Wallet นะครับ แล้วก็เลือกที่รายการด้านล่างนะครับ ก็จะมีรายการขึ้นมานะครับ เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็จำนวนเงินที่เราเติมนะครับ อย่างเช่นนี้วันนี้ผมได้เติมไป สองพัน บาทตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาว่า เซเว่น อีเลฟเว่น มียอดเงินเข้า wallet จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับจำนวน สองพัน บาท วันที่เวลาแล้วก็มีเลขอ้างอิงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ใช้ True Money Wallet อยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ